คนท้องต้องรู้ 5 สัญญาณเสี่ยงแท้ง เพื่อเฝ้าระวังเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ก่อนจะไปดู อย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้ เป็นกำลังใจทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเลยค่ะ แน่นอนว่าคำว่าแท้งไม่มีแม่ท้องคนไหนอยากได้ยิน แต่อย่างไรก็ตาม สัญญาณเสี่ยงแท้งก็ต้องรู้ไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยในครรภ์
Okay.
หากมีความผิดปกติที่เข้าข่าย จะได้รู้ตัวและรีบไปหาคุณหมอได้ทัน มาดูเลยว่า 5 สัญญาณเสี่ยงแท้งมีอะไรบ้าง 1. ปวดอุ้งเชิงกราน หากคุณแม่ท้องมีอาการปวดอุ้งเชิงกราน และปวดท้องเหมือนปวดประจำเดือน พร้อมกับมีอาการท้องร่วง อาเจียน ควรรีบไปพบแพทย์นะคะ อาการนี้เป็นหนึ่งในสัญญาณแท้ง แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะแท้งเสมอไปนะคะ หากเป็นอาการอื่นก็จะได้รักษาและระงับได้ทันทีค่ะ 2. มีเลือดไหล หากคุณแม่มีเลือดไหลออกมาจากช่องคลอด เป็นสัญญาณที่อันตรายแล้วค่ะ หากมีเลือดไหลต่อเนื่อง คุณแม่อาจแท้งได้นะคะ โดยการที่มีเลือดไหลจากช่องคลอด อาจเกิดได้จากหลายสาเหตุ แต่คุณแม่ท้องก็ควรรีบไปพบแพทย์ที่เร็วที่สุดนะคะ 3. อาการคนท้องที่เคยเป็นหายไป หากคุณแม่มีอาการคนท้องเป็นปกติ เช่น แพ้ท้อง ปวดเมื่อยตามเนื้อตัว แต่อยู่ๆ ก็หายจากอาการคนท้องที่เคยเป็น นี่อาจเป็นหนึ่งในสัญญาณที่บ่งบอกถึงภาวะแท้งได้ค่ะ เมื่อรู้สึกแปลกๆ ก็ควรตรวจสอบร่างกายตัวเอง และรีบไปปรึกษาคุณหมอทำการอัลตราซาวด์นะคะ 4. อาการปวดทั่วทั้งตัว หากแม่ท้องพบว่ามีอาการปวดหน้าอก ปวดไหล่ ปวดคอ ปวดบริเวณทวารหนัก และยังมีอาการหน้ามืดเป็นลมมากกว่าปกติ มีอาการวิงเวียนศีรษะรุนแรง อาจเกิดจากการท้องนอกมดลูก ซึ่งอาจทำให้เกิดการแท้งได้ค่ะ ต้องรีบไปหาหมอนะคะ 5. ความดันโลหิตสูง ปกติฮอร์โมนคนท้อง มักจะทำให้มีความดันค่อนไปทางต่ำเล็กน้อยอยู่แล้วค่ะ แต่หากแม่ท้องมีความดันโลหิตสูงขึ้นมาก อาจเป็นสัญญาณการตั้งครรภ์ผิดปกติที่อันตรายเป็นอย่างมาก โดยอาจเสี่ยงต่อภาวะครรภ์เป็นพิษ เส้นเลือดในสมองแตกหรือว่าชักได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นหากพบว่าความดันโลหิตสูง รีบพบแพทย์ทันทีนะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญของคนเป็นแม่ท้อง คืออย่าเครียด กังวล และวิตกมากเกินไปนะคะ เพราะว่าความเครียดเป็นปัจจัยหนึ่งของการแท้งได้ และไปหาหมอที่ฝากครรภ์อย่างสม่ำเสมอ หากมีความผิดปกติ คุณแม่จะได้รักษาและปรับตัวเพื่อสุขภาพของลูกในท้องค่ะ รู้ไว้จะได้รู้ตัว สัญญาณน่ากลัวต้องระวัง อยากรู้อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร